วันนี้เอาวิธีการเพิ่มนะมูลค่าของที่ดินมาฝากกันนะคะ นั่นคือวิธีการแรกก็คือเป็นเรื่องของการปล่อยเช่า ถ้าวันนี้นะที่ดินของคุณนะยังคงเขาเรียกว่ายังไม่ได้นำไปใช้ประโยชน์อะไรนะทำให้เกิดค่าเช่าขึ้น นั่นก็คือเป็นอีกหนึ่งวิธีที่นะคะยอมรับว่าช่วงนี้เนี่ยก็มี การที่นะนิยมมากๆเลยทีเดียวนะอันแรกคือการปล่อยเช่า อันที่สองก็คือว่าวันนี้หลายคนนะคะอยากเขาเรียกว่าต้องการเงินทุนสำรองก็สามารถนำเอาที่ดินนี้นะคะไปขายฝากได้นั่นเองนะคะ ก็แปรเปลี่ยนมาเป็นเงินเพื่อไปต่อยอดธุรกิจได้นั่นเอง นี่คือการเพิ่มมูลค่าของที่ดินนั่นเองนะคะ ก็เป็นเคล็ดลับดีๆที่นำมาฝากกัน ฝากติดตามนะคะเพจวัยอสังหาด้วยนะคะ ถ้าวันนี้ท่านใดที่สนใจเรื่องของการลงทุนหรืออยากเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับอสังหาแล้วก็ไปติดตามกันได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีๆมาแบ่งปันติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่